สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูความ strong ความแข็งแกร่งของสาวไทยของเราในลีกญี่ปุ่นกันนะครับ อย่างโมเมธนัชชา แน่นอนว่าฤดูกาลนี้ก็เป็นครั้งแรกของเธอที่ได้ไปโลดเล่นในลีกญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีความแข็งแกร่งของเธอให้เราได้เห็นกันครับ เมื่อล่าสุดเธอได้โชว์รอยแขนของเธอนะครับ ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นรอยช้ำหนักมากนะครับโมเมก็ได้เปิดเผยเลยนะครับว่าที่เป็นแบบนี้ เพราะว่ารับบอลจากการเล่นในลีกญี่ปุ่นนั่นแหละครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มีรอยช้ำหนักขนาดนี้ ซึ่งโมเมก็พูดด้วยอารมณ์ดีหัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ นี่ก็ทำให้เห็นเลยว่าหัวใจของโมเมนั้นแข็งแกร่งจริงๆครับ ถึงแม้ว่ามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ แต่หัวใจแข็งแกร่งจริงๆ ยังคงหัวเราะแล้วก็ยิ้มได้ครับ
จะให้ดู ทิ้ง ตลกอ่ะมันอันใหญ่มากอ่ะไม่เคยมีช้ำอันใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ติ้ง ดูสิ อันนี้คือ รับบอล แล้วก็ได้มา